จิตใจของพวกเรา ถ้าขาดธรรมะ ไปแล้ว ก็เป็นสัตว์ธรรมดา เป็นมนุษย์ไม่ได้ คิดถึงธรรมะที่พระองค์ตรัสว่า มีหลายประเภท มนุษย์ ธรรมดาเป็นผู้มีศีลห้า ธรรมห้า เป็นมนุษย์ ปกติ ถ้า ออกจากนี้ไปก็เป็นสัตว์ มนุษย์สัตว์ เป็นสัตว์ธรรมดา ร่างกายเขาเป็นมนุษย์อยู่แต่จิต เป็นสัตว์ นี่ แล้วก็ร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเปรต จิตเป็นผีเป็นยักษ์ เป็นมาร ไม่ใช่ว่า เป็นตั้งแต่ฆราวาส ผู้เป็นพระเป็นเณร ก็เป็นได้ ถ้าไม่มีธรรมะคุ้มครอง เหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าตั้งตรัส ให้อยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบข่าย อยู่ในธรรมะ ที่เราพึงศึกษา อยู่เรื่อย นับตั้งแต่ได้รู้เดียงสามา ต้องมีธรรมะ อยู่ในใจอย่างน้อย ข้อสองข้อก็ดี ตามหลัก พระสูตร นักธรรมชั้นตรี ก็ได้ผ่านมาแล้ว ทุกองค์ ไม่เว้นไปจาก หลักธรรมสตรี ขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยม นี่ เป็นข้อสำคัญ กรรมฐานพระกรรมฐาน ท่านอุตส่าห์พยายาม แบกไว้ บำเพ็ญกุศล ก็อาศัยขันติความอดทน อดทนหลายอย่าง อดทนต่อความร้อนความหนาว ความหิวความละหาย ความกระหาย ความอยาก อด อย่างเดียว พระกรรมฐานคนพูดสั้น พูดย่อๆ ตามได้ศึกษา บุรพาจารย์ ท่านได้ตรัสได้สอน ให้ลูกศิษย์ ให้มีสติ อย่างเดียว ถ้าสติเฟ้อ ใช้ไม่ได้ สติมีอยู่ ประจำใจ สติกับใจ ให้เป็นคู่กัน สติเป็นนาย จิตเป็นลูกน้อง สังเกตดูสิ สติ เป็นพี่ใหญ่ แต่จิต วุ่นวายขัดข้อง ถ้าไม่มีสติปกครอง จิต ไม่ดี เหหันผัดผัน ไปในทางที่ชั่ว จึงอาศัยสติปกครองไว้ จิตนั้นมีหลายอย่าง ท่านแจกไว้มีถึง6 กิจ โลภกิจโกรธกิจหลงกิจ อย่างนี้ ความโลภ ความโกรธความหลง เป็นประจำ มีทุกคน ใครก็มี แต่มีน้อยมีมาก พระอรหันต์อรหันต์ไม่มี ท่านได้ชำระ ได้ปล่อยวาง วางได้จริงๆ ท่านผู้อรหันต์ ได้ตรัสเป็นอรหันต์แล้ว วางได้จริงๆ ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง ตรงไปสู่ธรรมะ ว่าสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เราเป็นสุปฏิปันโนแล้วหรือยัง คิดถึงตัวของเรา เป็นพระ เป็นสุปฏิปันโนแล้วหรือยัง เขาสักการะ เคารพนับถือ ว่า เราเป็นสุปฏิปันโน เขายกย่อง เราสมควรแล้วหรือยัง คิดดูให้ดีว่า สุปฏิปันโน คือผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ไม่แวะ ไม่โค้ง ตรงไปสู่สัจธรรม นี่ มันเป็นอย่างนี้ ญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม ที่เป็นธรรมเป็นอธรรม สองอย่าง อธรรมมันเป็นของไม่ดี เป็นอกุศล ต้องบำเพ็ญ ในกุศล เว้นอกุศลนั้น หันมาประพฤติกุศลธรรม มีอยู่ในหลักธรรม ธรรมะผมควรจะ ศึกษา ให้รบช่ำชอง ให้จำไว้ ให้ดี อย่าลืม โดยมากลืม หลงงมงาย เป็นอย่างนั้น สามีจิตปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติชอบจริง ดีดีมากๆ เป็นสามีจิตปฏิปันโน เขาเคารพนับถือว่าเราเป็นสามีจิตปฏิปันโน สมควรแล้วหรือยัง คิดถึงตัวของเรา พระเจ้าพระสงฆ์เขาเคารพนับถือ ผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ดังนั้นเขาจะเคารพ สักการะ แต่ว่า เราไม่ปรารถนา มันเกิดขึ้นเอง ถ้าเดินไปตาม ไม่แวะไม่โค้ง ไม่เลี้ยว เดินตรงต่อธรรมะ มันเกิดขึ้นเอง ลาภสักการะ มาเอง แน่นอน ไม่ต้องปรารถนา ถ้ามีวาสนามีบุญ ถ้าปฏิบัติดี เกิดขึ้นเอง เป็นอย่างนั้น ธรรมะที่สมควรยึดไว้สี่ข้อ ศรัทธาสัมปทา เป็นข้อหนึ่ง นับตั้งแต่เกิดขึ้นมา ตายไปในโลกหน้า ก็ติดตามตัวของเราไปด้วย ศรัทธาสัมปทา ข้อแรก เป็นเพื่อนเป็นสหายเป็นมิตร พวกเรา ถ้ามีศรัทธาแล้ว ติดตามเราไป สู่โลกเบื้องหน้า ไม่ตกต่ำ ท่านว่าอย่างนั้น ศีลสัมปทา เป็นผู้มีศีล มีศีลาจรวัตร อันงาม เป็นศีล จาคะสัมปทา ไม่ตนีหวงแหน เฉลี่ย ให้แก่ สัตว์ทั้งหลาย ให้แก่เพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะ ทางใกล้ๆหมู่คณะสงฆ์ ที่เลียไป ตามมีตามได้ ถ้ามีก็แจก ไปเรื่อยๆ ไม่หวงแหนแต่ผู้เดียว เป็น จาคะ สละสิ่งของของตน แก่บุคคลที่ควรให้ จาคะมีสองหมวด จาคะสละสิ่งที่เป็นข้าศึก หมวดนี้สำคัญ ข้าศึก คือกิเลส ถ้าสละกิเลสได้ เป็นยอด พวกเราชำระ สะสางกิเลส อันเป็นสิ่งมัวหมอง มันหมักมันดอง อยู่ในจิต มาตั้งแต่ชาติ เกิดมา ชาตินี้ชาติ ที่ผ่านมาเราไม่รู้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าให้ซักฟอก ซักฟอกจิต เหมือนกันกับเราซักฟอก ผ้าของเรามันเปื้อน ซักฟอกด้วยน้ำ เราจะซักฟอกด้วยน้ำไม่ได้ จิต ต้องซักฟอกด้วยธรรมะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าซักฟอก เอาอะไรซักเอาธรรมะ จะเห็นได้ ในยสกุลบุตร ทำห้าอย่าง ซักฟอก ท่านตรัสไว้อย่างนี้ ทานศีล ไม่ตนีเหนียวแน่น ผ้าตนี มันผูกรัด ผูกรัดจิต ที่ผูกจิตห้าอย่าง ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ ตัวทิฏฐิสำคัญ สำคัญกว่า เรื่องอื่นๆตัวทิฏฐิ เป็นหลักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เสีย ด้วยวิทิฏฐิ ทิฏฐิความเห็น มีหลายอย่าง แต่ว่า ละทิฏฐิได้ เป็นประเสริฐ เป็นอย่างนี้ ธรรมะของ พระกรรมฐานพูดไปอย่างนี้ พูดสั้นๆย่อๆพูดน้อยแต่ความ มีความหมาย มาก อยู่เป็นหมู่เป็นคณะ ต้องอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ อยู่คนเดียวไม่สบาย ดีอยู่ แต่ไม่สบาย ถ้ามีกิจ เกิดขึ้นต้องอาศัย หมู่คณะช่วย บางสิ่งบางอย่าง ตามปกติ พระกรรมฐานอยู่ คนเดียว อยู่องค์เดียว แต่ว่า มันก็ ลำบากอยู่ เราจะแสดงอาบัติ เมื่อเราต้องอาบัติเล็กน้อย แสดงให้ ซักฟอกพออาศัยเพื่อน ภิกษุสามเณร เหตุนั้นจึงทำอุโบสถ สังฆกรรม เดือนหนึ่งสองครั้ง ทำอุโบสถสังฆกรรม เพื่อชำระ เพื่อซักฟอก จิตใจ หลายสิ่งหลายอย่าง นอกจากนี้ก็ อยู่ในระเบียบ ทำวัดสวดมนต์เป็นประจำ เป็นมหานิกาย ก็ดีเป็นธรรมยุต ก็ดี เหมือนกัน พระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน ไม่ได้ตำหนิติโทษ เขาทำดีคุณ อนุโมทนา เขาทำชั่วก็เรื่องของเขา เรื่องของธรรมะเป็นอย่างนี้ ระเบียบตั้งไว้แล้ว พระที่อยู่ด้วยกัน เขาจากไปเขา ไม่อยากอยู่ ไม่อยากปฏิบัติ เขาปฏิบัติไม่ได้ แต่มันก็ไม่รังเกียจ ถ้าไม่ปฏิบัติ อันเดียวกันก็ลำบาก อย่างพระโอ มาอยู่แล้วครั้งหนึ่ง กลับมา ไปอีก อยากมาอีก เราก็ไม่ให้มา ไม่ต้องรับ ไม่อยู่ในขอบข่าย ให้เขาไปซะ แล้วก็นอกจากนี้หลายองค์ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่พระ มีรถ นี่ก็ไม่ดี ผิดระเบียบ แล้วก็อยากมาอยู่ เราก็ <coughs> บอกว่า ถ้า มีรถ ขี่รถ ขับรถเอง ไม่ถูกระเบียบ ผิดวินัย เราบอกว่าไม่เอา ถ้ามีรถขับรถเอง ไม่ได้ผิดวินัย พระเล่น แกมีรถ ขี่รถขับรถ ผิดวินัยมีหลายองค์ เราไม่เอา เราบอกแล้ว เป็นผู้ อวด ทรัพย์อวดศีล ไม่ต้องอวดหรอก ไม่มีอะไร อาศัยชาวบ้านเขากิน เขาให้ก็เอา ไม่ให้ก็แล้วไป ตามมีตามได้ เอาอย่างนี้ จึงเป็นพระได้ เอาละวันนี้ธรรมะนิดหน่อย
กราบ